ถ้าดึงอ่ะถ้าเริ่มดึง ลองสไลด์ลองสบู่ลองพันพันอะไรนะ
พันเส้นเอ็นเหรอ
พันเส้นได้อะไรทำทุกอย่าง
ไม่ออกใช่ไหมพี่
พอมาถึงตรงนี้ก็จะปวด
แป๊บหนึ่งพี่
ใครจะซื้อรถตู้มาทำแบบนี้มาซื้อกับพี่ขวัญนะคะ
ให้ฟรีใช่ไหมพี่
ใครจะซื้อรถตู้แล้วมาทำตู้แบบรถตู้แบบนี้นะซื้อกับพี่ขวัญนะ คนเดียว
ฆ่าเชื้อก่อนนะพี่เดี๋ยวโควิดติด
ตัดเสร็จยกให้เลยใช่ป่ะพี่หวาน
ให้ให้ผมเลยใช่ไหมครับ
เอาไว้พี่ไปขาย
ผมตัดให้ฟรีพี่ แต่ว่าพี่ต้องให้แหวนผมแค่นี้
ยกแหวนให้คนทำ
เจ็บร้องนะพี่ขวัญ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเคพี่
นี่ไงเห็นไหมก็ใช้ครีมตัดออกแล้ว
ไอติมใช้ครีมตัดพี่
นิ้วบวมมาก โอ้โห